สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับดิฉัน เมแกนฟ็อกสวยแซ่บเบียงเซ่เรียกแม่ กับรายการ
ไก่จ๋า
พาเพลิน
วันนี้ดิฉันจะพามาพบกับสำนวนไทยที่ว่า มาเหนือเมฆเชิญรับชมสถานการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ โอ้ผู้ชายหล่อมากเลย เขาต้องมาหากูแน่เลย
แน่นอนอยู่แล้วดูชุดมึงสิแน่นสักขนาดนี้
สเปคเลย
ขอโทษนะวันนี้ฉันมาเหนือกว่า
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับสถานการณ์ตัวอย่างกับสำนวนไทยที่ว่า มาเหนือเมฆความหมายของมันก็คือ คนที่มีความคิดหรือชั้นเชิงที่แตกต่างและเหนือกว่าคนอื่น สำหรับวันนี้ดิฉันเมแกนฟ็อกสวยแซ่บเบียงเซ่เรียกแม่ กับรายการไก่จ๋าพาเพลินต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
No gunshots, but they getting low, low.